ก็มื้อนี้นะคะได้เป็นโอกาสดีได้มาเยี่ยมทั้ง ทีมชรบอสม ที่น่ารักทุกคนเลยมาถึง <laughs> แล้วก็ กาจังสันเนาะเหมือนดูที่หัวบ้านเฮาเกิดเหตุเกิดเหตุการณ์จังสี่ขึ้นมา มันก็ทำให้ เขาเรียกไงพวกเราที่ถือว่าทั้งทีมชรบและอสมเฮาเป็นกำลังสำคัญที่เปรียบเสมือนทหารแนวหน้าหมู่บ้านเนาะ ซึ่ง กุ้งนี่ก็ไปดีไปเยี่ยมมาหลายจุดแล้ว มีความรู้สึกว่าเห็นถึงความยากลำบากและความทุ่มเทของทั้งพี่น้องชาวชรบเราและอสม ซึ่งก็มั่นใจว่า รัฐบาลก็คงมองเห็นจุดนี้ เพราะว่าเอาไงเนาะพื้นที่เฮามันก็เป็นพื้นที่แบบว่าอยู่ใกล้ชายแดนนะเนาะเกิดเหตุการณ์ที่สำคัญบางครั้งน่ะทหารก็อาจจะมาดูแลหมู่บ้านได้บ่ทั่วถึง แต่ทีมงานเฮาที่สำคัญและเข้มแข็งก็คือทีมชรบกับทีมอสมนี่แหละที่ดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิดที่สุดนี่แหละค่ะมื้อนี้ก็เลยได้มาขอบคุณแล้วก็มาให้กำลังใจทุกคนและคิดว่ารัฐบาลเนี่ย บ่ทอดทิ้งแน่นอนเนาะค่ะแล้วก็เหมือนว่าถ้าเกิดหลังจากเหตุการณ์นี้เฮาสงบแล้วก็คืออยากให้พี่น้องเฮานะคะทั้งทีมชรบแล้วก็ทีมอสมซอยกันดูแลเรื่องยาเสพติด เนาะค่ะก็คือเพราะว่าตอนนี้บอกตรงว่ามันหลายแห่งมันก็มันก็เหมือนเป็นสิ่งหนึ่งที่ว่า ทำลายลูกหลานเฮาเนาะทำลายเยาวชนบางครั้งลูกที่กำลังสิใหญ่ถามว่าเกิดการติดยามันก็หนึ่งบ่แม่นปัญหาแค่ประเทศแต่สิ่งแรกที่เกิดก็คือปัญหาครอบครัวเนาะคือหนึ่งพ่อแม่ก็ทุกข์ใจ พ่อแม่ก็ ลำบากเนาะหนูก็เป็นแม่ผู้หนึ่งก็เห็นความสำคัญตรงนี้ว่าถ้าเกิดลูกหลานเฮาติดยามันก็เป็นภาระค่อนข้างที่สิหนักเนาะเห็นไปหมู่บ้านนึงอ่ะลูกติดยาแบบเผาเฮือนเลยนะค่ะใช่ก็เลยว่านี่แหละค่ะก็เลยว่าอยากสิขอกำลังทุกคนเนาะถ้าเกิดมันว่าภาพว่าเฮาสงบแล้วคนนี้ล่ะต้องให้ ทหารในหนาของตำบลและกับหมู่บ้านเฮาทุกคนซอยกันดูแลเป็นหูเป็นตานำแน่นะคะเรื่องยาเสพติดนะคะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายมาให้กำลังใจเดี๋ยวมาเห็นหน้าเยี่ยมพี่น้องเฮาทุกคนนั่นแหละค่ะค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณ และดีใจมากได้มีโอกาสมาเยี่ยมนะคะให้กำลังใจทุกคนนะคะพี่ขอบคุณมากค่ะพี่ใหญ่ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเคลื่อนไปเยี่ยมชรบฐานต่อไปก่อนเพราะว่าจะพยายามไปเยี่ยมและให้กำลังใจทุกฐานในอำเภอขุนหาญค่ะเพราะว่า